อันนี้วันนี้เราจะมารีวิวตัวล็อกโทรศัพท์นะ ตัวนี้ผมขับมาจากอยุธยานะ ตอนนี้ขับมาเกือบร้อยโลแล้ว สภาพคือ ยึดแน่นแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆครับตัวนี้ อันนี้ผมใส่มาสองตัวแล้วก็เพื่อนผมข้างๆนะ
มันมีตัวล็อกข้างหลังไม่ล็อกอ่ะ
จะเป็นตัวเดียวกันเลยที่สั่งมาแล้วก็ใส่ด้วยกันไม่มีหลุด ไม่มีหักไม่มีงอนะ คือใช้งานได้ดีมาก ตัวนี้จะเป็นตัวบาร์นะ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะ แล้วก็ของเพื่อนผมเนี่ยมันจะเป็นตัว ใส่กระจก เออ น็อตกระจกนะ อันนี้จะเป็นตัวใส่บาร์นะของผมเนี่ย ตัวเนี้ยนะผม อ่า ตัวนี้คือแน่นแล้วก็แบบมันหมุนได้ง่ายด้วยตัวเนี้ย หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนได้รอบทิศเลยนะตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวใส่บาร์นะของผม
มันจะมีตัวล็อกข้างหลัง
แต่ว่าของพี่ไอพี่ชายผมเนี่ยเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวใส่กระจกนะ เอากระจกทับหรือว่าเอาน็อตกระจกทับได้เลยนะตัวนี้นะ เห็นไหม
กลับมาไม่มีร่วง
อ่า เป็นตัวเดียวกับของผมเลย แต่ว่าของพี่เขาเนี่ยมันจะประมาณนี้นะผม ยี่ห้อเดียวกัน เอ ที แอนด์ เค ของพี่เขามันจะรูดๆหน่อย ผมบอกว่าให้หมุนตรงนี้เข้าไป มันจะมีน็อตรูตรงกลางเห็นไหม
มีประแจป่ะ
ถ้ามันถ้าหมุนง่ายเกินไปเงี้ย เราหมุนรูตรงกลางเข้าให้มันให้มันแน่นได้นะตัวนี้นะ คือใช้ดีจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะนี่ ขี่มากันสองคันมาจากอยุธยานะ คือ แบบว่าอยู่ดีมากแล้วก็นิ่งเลยนะ ขับรถมาจากทางไกลอยุธยาเกือบร้อยโล ร้อยกว่าโลได้ ร้อยกว่าโลแหละ อยุธยาลพบุรีนะ แล้วก็ขึ้นมาเขานี่ เขาพญาเดินธงนะอันนี้ก็คือนิ่งยังนิ่งอยู่นะ
เริ่มมีหมอกแล้วนะ
นี่จับ จี พี เอส จริงๆ แล้วก็ชาร์จแบตนะนี่ของพี่เขาก็เหมือนกันนะ ผมจับนิ่งเหมือนกัน แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ ผมบอกเลยนะ ใครที่หาที่จับโทรศัพท์อยู่หรือว่า ไลน์แมน อะไรเงี้ย ซื้อไปลองเลยครับ ใช้ดีมากๆ โอเค เจอกันคลิปหน้า บาย